สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำห้าข้อที่ก่อนตัดสินใจในเรื่องการติดฟิล์มกันรอยนะครับ ว่า ควรจะดูในข้อไหนบ้างแล้วค่อย พิจารณาดูว่าจะติดตั้งกับร้านไหนดีนะครับ ฟิล์มใสกันรอยณปัจจุบันจริงๆแล้วจะมีอยู่สามเกรดนะครับ เกรดที่หนึ่งก็คือ PVC เกรดที่สองก็คือ TPH เกรดที่สามก็คือ TPU แต่โดยมากณปัจจุบันนี้จะเหลืออยู่แค่สองเกรดที่ติดตั้งกันก็คือเป็นเกรด TPH กับ TPU นะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง TPH กับ TPU ก็คือ เอ่อในเรื่องคุณสมบัติคุณภาพฟิล์มนะครับ ลำดับแรกเรามา test ให้ดูครับว่าถ้าเป็นฟิล์ม ที่เป็น TPU จริงๆอะครับ มันจะมีคุณสมบัติในเรื่องการซ่อมแซมตัวเองได้เร็วมากๆ หรือถ้าจะไม่เป็นรอยบนผิวฟิล์มเลย เมื่อเมื่อเกิดรอยขีดข่วนบนผิวฟิล์มนะครับ อ่ะเรามา test ใกล้ๆกันดู แป้งทองเหลืองนะครับ ถูมีความรุนแรงนะครับ ไม่ได้ลูบเบาๆนะครับ ตัวผิวฟิล์มอ่ะ จะไม่มีรอยเลย นะครับ อันเนี้ยจะเป็นเกรด TPU ของที่ร้านนะครับ ในเรื่องการซ่อมแซมตัวเองจะเร็วมาก แต่ส่วนถ้าเป็นพวก TPH นะครับ รอยที่เกิดบนผิวฟิล์มเนี่ย ถ้าจะให้หายส่วนมาก เขาจะต้องใช้ไดร้อนมาเป่า หรือใช้ความร้อนจากแสงแดดมาช่วยให้รอยมันหายนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือดูที่ในเรื่องของความหนาของตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มของที่ร้านเนี่ยครับ เราวัดค่ากันให้ดูได้จริงๆนะครับ เราไม่ได้แค่บอกแค่ตัวเลขเฉยๆ เราของที่ร้านของดีมันต้องพิสูจน์ได้นะครับ อ่า อ่าเนี่ยครับ เป็นเครื่องวัดความหนานะครับ ของที่ร้านนะครับ จะอยู่ที่สองร้อยไมครอน
ค่ะ
นะครับ ตัวฟิล์มความหนาอยู่ที่สองร้อยไมครอน บางร้านก็สองร้อยกว่า สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ แต่จริงวัดอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ลองลองก่อนตัดสินใจในเรื่องความหนาก็ให้ร้านเขาวัดให้ดูก็ได้นะครับ พวกเครื่องมือพวกนี้มันมันมีอยู่แล้วเกือบทุกร้านอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนถ้าเป็น TPH ความบางของตัวฟิล์มมันก็จะบางกว่านี้ ส่วนมากก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอน นะครับ ความยืดหยุ่นก็จะน้อยกว่า นะครับ แล้วก็ มัดเอาน้ำที่หน่อย ตัวฟิล์มณปัจจุบันน่ะมันจะมีสารเคลือบบนผิวฟิล์มที่จะทำให้ช่วยเรื่องของเอ่อเวลาเราล้างรถเช็ดรถเนี่ย ในเรื่องของเม็ดน้ำมันจะไม่เกาะบนตัวรถนะครับอ่าเราสังเกตนะฮะ
น้ำจะเป็นเม็ดกลมนะคะวิ่งเลย
ครับเนี่ย อ่าอันเนี้ยจะเป็นคุณสมบัติที่อยู่บนสารเคลือบบนผิวฟิล์มชั้นบนนะครับแล้วก็เกรดของฟิล์มเนี่ย
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาเกรดของฟิล์มเนี่ยของที่ร้านก็จะเป็นอายุการใช้งานห้าปีนะครับอ่า แต่ส่วนมากเกรดถ้าเป็นเกรด TPH อ่ะอายุการใช้งานก็ไม่ควรเกิน สองถึงสาม ปีแค่นั้นนะครับ
ก็ควรต้องลอกออกแล้วนะคะ
ใช่ครับแต่บางทีบางร้านนะครับเขาก็จะแจ้งลูกค้าว่าเป็นห้าปีแต่จริงๆมันเป็นเกรด TPH อย่างเงี้ยเวลาห้าปีมาลอกครับมันก็จะเป็นผลเสียกับรถลูกค้ามีคราบกาวบ้างลอกแล้วสีหลุดบ้างตามมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ต้องพิจารณาในเรื่องของคุณภาพฟิล์มให้ดีๆให้เขา test ให้ดูแล้วก็ดูองค์ประกอบที่ผมแจ้งครับว่ามันควรจะต้องมีองค์ประกอบแบบไหนบ้างครับแล้วก็ ทั้งหมดที่ผมพูดไปมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับราคานะครับถ้าเป็น TPU อ่ะ ถ้าเป็น TPU จริงๆอ่ะสี่ห้าหมื่นเนี่ยติดตั้งไม่ได้อยู่แล้วนะครับลูกค้าใช่
ไม่มีแน่นอนราคานี้
ด้วยด้วยด้วยราคาก็จะบ่งชี้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าต้นทุน TPU มันมันเกินกว่าราคานั้นอยู่แล้ว นะครับ อ่า โอเค
แล้วก็ตัวที่เราฟิล์มที่เราติดให้กับรถลูกค้า Porsche Cayenne คันนี้ก็เป็นเกรดเดียวกับที่พี่เอกวัดค่าฟิล์มไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สองร้อย ไมครอน
ใช่ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ อย่างที่สองก็คือในเรื่องการตัด
อ่า
ด้วย
ความสวยงาม
ฟิล์มอ่าก็คือเราใช้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ตัด
ค่ะ
นะครับตรงเนี้ยมันจะลดในเรื่องของความเสี่ยง การเกิดรอยคัตเตอร์บนตัวรถลูกค้าได้
ค่ะ
เพราะว่าในการตัดซอฟต์แวร์ครับชิ้นงานที่คอมพิวเตอร์เขาตัดเขาจะมาตัดตรงรุ่นมาเลย
ค่ะ
เขาจะไม่จำเป็นจะต้องมากรีดตามขอบทุกทุกขอบบนตัวรถมันจะตัดใช่ตัดมาตามชิ้นงานแล้วก็แค่วางวางฟิล์มแล้วก็รีดนะครับมันก็จะมีแค่ในเรื่องของการใช้มีดคัตเตอร์เล็กๆน้อยๆตามขอบมุมต่างๆประมาณ
ก็คือจะเป็นชิ้นงานรูป pattern ของของรถเลย
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือข้อดีของการใช้ซอฟต์แวร์ นะครับบางร้านก็ยังใช้ มือขึ้นทั้งคันอยู่มันก็คือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่แค่ว่ามันมีความเสี่ยงกับตัวรถลูกค้านะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลำดับที่สามในเรื่องของรายละเอียดของงานติดตั้งนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับอย่างงานงานติดตั้งที่ร้านนะครับตามขอบมุมอย่างเงี้ยครับเราจะพับเก็บให้เลย เห็นไหมฮะ
ค่ะ
จะไม่เห็นฟิล์มเลยไม่เห็นขอบฟิล์มเลย
คือถ้าไม่ได้แจ้งว่ารถคันนี้ลูกค้าติดฟิล์มใสกันรอยคือยังไงก็ดูไม่รู้แน่นอน
เนี่ย ครับ เนี่ยไล่ให้ดูเลยครับว่า ขอบทุกอย่างเราพับเก็บหมด ใกล้ๆกันเลย จะไม่มีขอบฟิล์มโผล่เสมอขอบตัวรถเลยนะครับ พับเก็บให้หมด
แล้วก็ผิวฟิล์มคือจะมีความฉ่ำความเงาด้วย
นะฮะพวกถังน้ำมันก็พับเก็บให้นะครับ รอยต่อของกันชน ทุกชิ้นนี่ติดฟิล์มหมดแล้วนะครับ ตัวฝาท้ายเราก็ไม่ได้ต่อฟิล์มนะครับติดเป็นชิ้นงานเดียวกันเลย
คือก็เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ จะไม่ได้มีการต่อฟิล์มให้เป็นความไม่สวยอะไรพวกนี้
เนี่ยครับทุกอย่างก็คือ เก็บเข้ามุมให้หมดเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นข้อที่สามที่ผมแจ้งก็คือเป็นเรื่องของงานรายละเอียดของงานติดตั้งนะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับถ้าติดตั้งไม่ดีอ่ะฟิล์มใสกันรอยจะทำให้รู้สึกว่าติดตั้งแล้วไม่สวยรถดูมีขอบมีอะไรเห็นชัดเจนนะครับว่ามันเป็นฟิล์มนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ระดับที่สี่ก็คือการดูแลหลังการขาย
แล้วก็ ค่ะ
ที่ร้านก็คือจะดูแลหลังการขายให้ก็คือตามอายุการใช้งานของฟิล์มเลย เกรดห้าปีเราก็ดูแลห้าปีทุกๆหกเดือนเข้ามาทำความสะอาดผิวฟิล์มแล้วก็ลงน้ำยาเคลือบบนผิวฟิล์มให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ยเวลาใช้งานไปแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งสกปรกมาเกาะบนผิวฟิล์มทำให้ฟิล์มมันหมองมันเปื้อนมันสกปรกทำให้รถมันก็อาจจะดูเหลืองดูมีคราบไข่ได้ดูไม่เงางาม เราก็จะมาขจัดให้แล้วก็มีการดูแลพวกภายในให้ด้วยนะครับฟอกทำความสะอาดเบาะเพื่อบำรุงเบาะกระจกล้ออะไรพวกนี้เราดูแลให้ทุกๆครั้งที่เข้าการ service อ่าแล้วก็ลำดับสุดท้ายข้อที่ห้าที่จะต้องดูก็คือเวลาติดตั้งฟิล์มพวกนี้ครับมันมีอายุการใช้งาน ไม่ว่าจะสองปีสามปีสี่ปีหรือห้าปี ก็ควรให้ใช้ให้อยู่ในอายุการใช้งานของเกรดฟิล์มนั้นๆ พอถึงอายุการใช้งานแล้วควรจะต้องลอกออก แล้วที่ร้านเราก็จะมีบริการลอกออกให้ด้วยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะผมเจอส่วนมาก ลูกค้าสอบถามเข้ามาครับว่าเออจะให้ลอกฟิล์ม ผมก็สอบถามกลับไปว่าทำไมร้านที่ติดตั้งเขาไม่ลอกให้หรออะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าบางร้านก็บอกว่าไม่ว่างยุ่งหรือบางร้านก็บอกไม่รับไม่รับลอกอย่างเงี้ยครับ
คือติดอย่างเดียว
ใช่ครับสุดท้ายยังไงก็ก่อนจะตัดสินใจ ดูห้าข้อที่ผมพูดนะครับว่าเออมันมันมีครบถ้วนหรือว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วค่อยตัดสินใจดูเรื่องของราคาเป็นเป็นส่วนในเรื่องการตัดสินใจประกอบคู่กันไป นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ